สวัสดีครับ สวัสดีครับยามแลงนะครับ วันนี้นะครับ ลงทง นะครับ กิจวัตร ประจำวันนะครับ หลังจากเลิกงานแล้วก็ นะครับ ลงทงมานะครับ เบิ่งนะครับ ไอ้ นะครับ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ เป็นจั่งใดมันน้ำหลายบ่นะครับ ลูกฮวก <laughs> พายุมาทีเดียว พังหมดเลยครับพี่น้อง เห็นบ่เราสิแนมเห็น เอ่อ ตัวน้อยน้อย นะครับ นะครับเราสิเห็น นะครับ บรรยากาศ ความเขียวขจีนะครับ เริ่มมีให้เห็นแล้วพี่น้อง นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง นะครับ บ่อตรงนี้ก็สิเป็นบ่อเลี้ยงกบ จักกบอยู่ไสดอก ลูกฮวก ปกติมันหลายอยู่เดะ มัน ถูก ปลาดุกเอาไปหมดแล้วบ่
สองห้า อะไรว่าสอง สองห้าหนึ่งเก้า
บักหอย สิได้เก็บบักหอยไปต้มแล้วนี่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ ห้า กับคู่มา แล้วกับคู่มานะ เก็บบักหอยไปต้มก็ได้ เก็บบักหอยครับ บักหอยเชอรี่ หอยเชอรี่หน่วยกำลังพอกิน เด็กน้อยได้ใส่เสื้อบ่ล่ะ เดี๋ยวไปเอาถังก่อนครับ งูอิหยังงูป่า
โทรศัพท์เลย
อันนี้พี่สนนี่ที่นอนเฮ้ย
ลูกปลาพืชแล้ว
ไหนมันอยู่มองไหน ลูกแฝดลงข้างโค้งข้างอ่าง
ไม่ใช่ล้างขั้วป้าไปเด้อนี่
แต่แล้วเปิดเพลงให้เบิ่งแหน่คนเปิดแล้วมันบ่เข้า
ฮะ
YouTube ของพญาคก เป็นไรงูกัน ยังเกาะ
ป้า ป้าพื้น
มาอีกแล้ว
โทรศัพท์โทรศัพท์